เราจะมารีวิวขนมกันนะคะวันนี้
คันพี่ เอา คัน นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นเยลลี่รูปสัตว์ต่างๆ
นั่นนั่น นั่นตัวอีนั่นตัวอี
เป็น DIY เยลลี่
ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะ
เป็นเดลี่
เป็นเยลลี่เหรอคะ
เดี๋ยวมาครับ
นะครับ
ก็จะมีเป็น แม่พิมพ์นะคะ
กิ
แม่พิมพ์
นอะไร
แล้วก็จะมีเป็นซองสีของเขานะคะ
เป็นฟอน
มีให้3 สี
เป็นฟอน
แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นผงเยลลี่
คุณเดดี้
แล้วก็จะมีที่ดูด
โอเค
แล้วก็มีแม่พิมพ์ของเขาค่ะ
ที่ดู
อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเพิ่มเติมนะคะ คือ จาน ถ้วยใส่น้ำ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเทน้ำกันก่อนนะ
กินน้ำตาตอง
ไม่ต้องเทเยอะนะคะ
เชีย
อ่ะ แม่ถือ
ตอนเชีย
แล้วก็จานนมกับ จานมาวาง อันดับแรกนะคะ แล้วก็จะมาแกะเจ้าตัวนี้กันก่อนนะคะ
อันนี้เราแกะเสร็จแล้วอ่ะ
นี่นะคะเป็นลายๆ มีลายดอกไม้ ลายหัวใจ ลายม้าลาย ลายยีราฟนะคะแล้วก็ลายปลา
<laughs>
แล้วก็มีส้อมให้คนค่ะ
ซ่อมให้
อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเท
คุณค่ะ
นี่ อันนี้กันก่อนเลยนะคะ
แต่
ถ้าเราไม่รู้นะคะเราก็ดูอันนี้เบื้องต้นนะคะ
คุณค่ะ
อย่าบังค่ะ ค่ะ
มันมีวิธีบอกเบื้องต้นนะคะ
นั่นโดอี นั่นโดอี
เก้าอี้ล็อกเลยเอาไหมล็อกไหม
แล้วก็
รัก
อุปกรณ์เสริมนะคะ
ต้องล็อกไหม
คือกรรไกรค่ะเดี๋ยวเราเอากรรไกรก่อนนะคะลงหัวมุมนะคะ
จริงเหรอ
ใส่ช่องอันนี้นะคะ
ใช้ช้อนอันนี้
นี่รู้สึกว่าจะเป็นสีส้ม
เป็นสีส้ม
ใส่หมดซองเลยนะคะ
นะคะไอ้เดี๋ยว
แล้วก็จะเอาที่ดูดเนี่ย ดูดน้ำนะคะ
ดูดน้ำ
แล้วก็ใส่ไป สีเหลืองได้สีเหลือง
ไป หน้าที่เดิน นี่
แล้วก็ใช้อันนี้นะคะ ส้อมคน
คนดอก
ถ้าเราผสมสีนะคะ แล้วก็มาดูดมาใส่ในช่องนี้นะ
ดูช่อนนี้
แล้วก็สีแดง
สีแดงดอน
สีแดงนะครับ
สีแดงครับ
ใส่ในช่องนี้
ว้า
อุ้ยนายนายอย่าโดนมือพี่สิครับ
ลนลน
อย่าพึ่งครับ นายนาย
ยิ้มยิ้ม
อันนี้เราก็เทสีแล้วก็ใส่น้ำเรียบร้อย
เทสีใส่น้ำ
อร่อย
แล้ว
มันจะมีขีดของมันให้นะคะ
อร่อย อร่อย
แล้วก็จะมาตัดซองใหญ่กันนะคะใส่ช่องใหญ่นี้
อร่อย อร่อยอร่อย
เดี๋ยวให้พี่มูเล่นด้วย
อร่อย
ใส่ไปเลย
มากินกันเว้น
ใส่ทั่วๆนะคะ
ใช้ทุก
ไม่ต้องใส่น้ำอะไรเลย พี่ขอซ่อมก่อนนะครับ คือเสร็จแล้วนะคะ เราอยากได้รูปอะไรสมมุติเราอยากได้รูปหัวใจนะคะ แล้วก็ปั๊มลงไป
ได้ถูก
เสร็จแล้วเราก็ใช้เจ้าตัวดูดนะคะอันนี้อย่าเพิ่งกินครับ แล้วก็ดูดสี แล้วเราก็ใส่ค่ะ
ใช้น้ำ
ทำง่ายไหมนายทำง่ายไหมครับ
แล้วก็บีบใส่เสร็จแล้วค่ะ
น้ำได้
แล้วก็เอาออกมา
เดี๋ยวมาดูทำให้ครบก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อ นี่นายกำลังกินอะไรคะลูก ยีราฟเหรอลูก อร่อยไหมคะไหนบอกสิ
กินขายีราฟ
รสชาติเป็นยังไงบ้างลูก
เบาๆยาว
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ว่าอร่อยครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวไหม
พี่เบียร์
หอม
เปรี้ยว
อร่อยครับ
หอมไหม
หอม
หอมรสอะไรคะ
รสชาติ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ได้แค่นี้
ละห้าใช่ปะ
เพราะว่าทำไปกินไป เจ้านายแย่งกินไปตั้งหลายตัว
ไม่ออมตั้งเหรอ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
ตั้งไม่ได้
ชิมกันเจ้านายรสชาติอร่อยไหมลูก
เอาเป็นรูปดาว
เอ้ย
อร่อย
อะไร
พี่โมลองชิมเลยลูกพี่ออมลอง
เรามาชิมดาวกัน
ชิมเดา
ไหมลูก พี่น็อตมา
ยัง ยัง มันเหมือนกิน
เร็วๆช้าเดี๋ยวหมดนะ
เยลลี่จริงๆเลยอะค่ะ
ลองหยุดหมดไปคนละตัวแล้ว
สอง
มันเปรี้ยวๆหอมๆเนาะ หวานๆอร่อยมาก
โอ้ยหนักหนักหนัก
หอม
สาม
รสอะไรคะเนี่ย รสอะไรอ่ะ รสอะไร
รสชาติ
สตรอเบอรี่เหรอ
สี่แล้ว
นี่มีลูกปลาสีฟ้า
ไม่แพ้
เดี๋ยวไว้ให้สินตัวนึง
หมดแล้ว
หมดแล้ว โอเค bye bye ไว้เรามารีวิวกันใหม่นะคะ
อ้าว
จุ๊บจุ๊บ